อยากดูอะไรคะ
อยากดูอะไร
อยากดู YouTube อยากดู YouTube
แม่อยากดูอยากดูอยากดู
ดู TikTok ดู TikTok อยากดูอะไรคะอยากดู
ดู อยากดู
YouTube YouTube หรือว่า TikTok
แม่ทำไม แม่ทำไมมันไม่มีสีเสียง
เอาแม่ไม่ได้เปิดเสียงเนาะเอาเสียงน้องไงน้องก็พูดสิ
กดนี่นี่
หนูชื่ออะไรแนะนำตัวก่อนค่ะ สวัสดีสวยๆทำยังไง
สวัสดีค่ะ
เอามีสองมือต้องทำยังไง
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กๆค่ะนายพรอัมพลักษ์ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อว่าน้องอะไรคะ
น้องน้ำพลอยค่ะ
มีพี่ชายชื่ออะไรคะ
พี่น้ำเพชรค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรคะ
แม่เล็กค่ะ
คุณพ่อชื่ออะไรคะ
พ่อเบ้าค่ะ
คุณย่าชื่ออะไรคะ
ย่าเฉลียวค่ะ
คุณปู่ชื่ออะไรคะ
ปู่สมหวังค่ะ
หนูหนูเรียนอยู่โรงเรียนไหนคะ
โรงเรียนวัดค่ะ
วัดชื่อวัดอะไรคะ โรงเรียนวัดอะไรนะ
โรงเรียนวัด
บ้านอะไร
บ้านสบายค่ะ
ตำบลอะไรคะ
ตำบลเวรี
ตำบลรุ่งระวี
วี
ตำบลรุ่งระวี
ตำตำรู้
ตำบล
ตำบล
รุ่งระวี
รุ่งระวี
อำเภอ
อำเภอ
อำเภออะไรคะ
อำเภอ
อำเภอน้ำอะไร
น้ำ
อำเภอน้ำ
น้ำเกี้ยง
อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดอะไรคะ
หวัดศรีสะเกษค่ะ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งนะคะ บ๊ายบาย
บา
จุ๊บจุ๊บด้วย
ย
อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บอย่างนี้ อ่ะจุ๊บท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
บาย